เข้าทางครับ
อ่า
ยังไงก็เข้า <laughs> ผมคิดว่าเลิกตั้งแต่วันนี้ดีที่สุดคำอธิบายในการปรับเวลาของเราเนี่ย
ครับ
มันเบลอ
อืม
ตอนแรกก็บอกว่าจะกดดันทางฝ่ายนู้นก่อนตอนหลังเราบอกว่าเดี๋ยวไปตัดเน็ตตัดไฟเพื่อกดดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
ตกลงเราทำเพื่ออะไร <laughs> ตกลงเราปรับเวลาเปิดด่านเพื่ออะไรแล้วตอนนี้ที่นายกมาบอกว่าเอ้าแล้วทำไมเขาปรับเวลาไม่ตรงกับเราล่ะ
อืม
เหมือนกับว่าเหตุการณ์มันปกติว่าเราจะต้องเปิดปิดด่านให้มันตรงกันนะ
อ่า
ประชาชนจะได้ไปมาสะดวกเหมือนกับว่าเอ๊ะตกลงนี่เรานายก ได้ทราบสิ่งที่ตัดสินใจกันเมื่อวันก่อนหรือเปล่าเรามีปัญหาเรื่องจุดปะทะกันที่จังหวัดอุบลแต่ปิดด่านตลอดแนวเลยป
ครับ ไปปิดจันทบุรีตราดด้วยอ่าอ่า
รับตลอดแนวเลย เพื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ
คุณกำลังจะกดดันอะไรลงโทษอะไรใครทำไมยังไงคือด่านที่ใกล้จุดปะทะที่สุดเนี่ยนะครับ
ครับครับ
คือช่องอานม้านั้นเป็นจุดผ่อนปลนชั่วคราวมันเปิดอาทิตย์หนึ่ง2 วันเองปิดกับเปิดไม่มีความหมายเลย
แทบไม่ต่าง
ไม่ต่างอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้มาตรการที่ไม่มีความสัมพันธ์กับเป้าหมายที่ต้องการ
อืม
มันก็จะเกิดผลกระทบแบบนี้เสร็จแล้วการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนกับประชาชนผมว่าถ้ายืดเยื้อต่อไปมีอีกนานนะครับไอ้ข้อสงสัยประมาณเนี้ย
ฮะฮะฮะ
ไอ้ความไม่ประสีประสาประมาณเนี้ยจะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม้แต่เจ้าหน้าที่ซึ่งดูแลแม้แต่แม่ทัพจริงๆแม่ทัพควรอธิบายได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ อ่าใช่ฮะ
ว่าเราปรับเวลาทำไมหรือท่านพูดได้แค่ว่ามันอาจจะมีผลทางการเมืองอธิบายแม้แต่ให้กับนายกฟังก็ไม่ได้เนี่ย
อืม
มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าการใช้มาตรการของเรามันจะไม่ได้ผล